สวัสดีทุกคนค่ะ คุณอยู่กับ Ak-on Podcast และนี่คือ The Popcorn Lesson เรื่องเล่าเคล้า Popcorn
สวัสดีค่ะเอก
สวัสดีค่ะโค้ชกิฟต์
<laughs> มาอีกแล้วเรามาเจอกันอีก EP หนึ่งแล้ว
ใช่
วันนี้เรามาเจอกันในรายการ
The Popcorn Lesson ค่ะ
ค่ะเรื่องเล่าเขา
Popcorn
ก่อนนะโอเคเราเล่ามาหลายเรื่องแล้วเนอะหลาย EP มาตั้งแต่ฝั่งอะไรนะเอเชียเกาหลีญี่ปุ่นเนอะแล้วก็มาสู่หนังฝรั่งเนอะแล้ววันนี้เราจะเอาเรื่องอะไรมาเล่ากันดี
วันนี้ก็อาจจะดูแบบซีเรียสนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าจะเล่าแบบว่าไม่ต้องให้ดูซีเรียสมากอะไรเงี้ย <laughs> ก็พระเอกตอนนี้จีจูฮุนค่ะกำลังมาแรงแซงทางโค้งนะคะ
แซงทุกทาง
ทุกทางคือถนนทุกสายต้องมุ่งไปสู่จีจูฮุนนะคะ เพราะว่าเรื่องคุณหมอนะคะ หมอปักเนี่ยก็เพิ่งจะจบไปแล้วก็กำลังเป็นที่โด่งดัง ทุกคนก็เลยหันมาให้ความสนใจกับพระเอกคนนี้นะคะ ว่ามีเรื่องอะไรที่น่าสนใจ
เราเห็นในเขาที่เขาทำสรุปมาเนอะปีไหนปีไหนปีไหนเล่น
ใช่
เล่นเยอะมากแต่ทำไมเราเพิ่งจะ
ใช่ เขาดังมานานแล้วใช่
กันเดี๋ยวนี้เนาะ
เขาอะดังมาจากสายภาพยนตร์จริงๆแหละ เป็นตัวท็อปของห่วงโซ่อาหารที่เกาหลีนะคะ
พวกหนัง อ่า
แล้วก็เพิ่งเบนเข็มมาอยู่ดราม่าซีรีส์มาสักระยะหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอย่างเรื่องเก่าๆเราก็อาจจะได้ชมกันนะคะ
อืม
ส่วนวันนี้จะหยิบเรื่องที่ ทางช่องดิสนีย์ค่ะ เพิ่งจะได้ดูมาเหมือนกัน ก็เลยสดใหม่ แล้วก็มีความน่าสนใจ
เผื่อใครอยากจะติดตามเวลาที่เล่าจบแล้วรู้สึกว่ายังไม่แล้วใจอยากไปก็ช่องดิสนีย์นะจ๊ะอย่างนี้
ใช่ใช่ ใช่กลับไปตามชมได้เผื่อว่ามีความคิดคล้ายๆกันว่า เอ๊ะ จีจูฮุนเขาเล่น
โอเคงั้นเรามาเริ่มเลยว่าเรื่องราวอันนี้ก่อนชื่อเรื่องก่อน
ได้ อ่า
ชื่อเรื่อง
คือ a light bulb หลอดไฟ
มันคืออะไรอะไรคือหลอดไฟ
หลอดไฟในสมองหรือเปล่า
อ่า
อ๋ อมันเป็นเรื่องราวของ คนที่ขายหลอดไฟ เริ่มต้นขึ้นมาจะเห็นมีร้านเนาะร้านที่ขายหลอดไฟอยู่อะค่ะว่ามีหลอดไฟเต็มร้านเลย แล้วก็มันจะเป็นเรื่องราวของการเดินทาง เรียกว่าไม่ใช่การเดินทางของคนเป็น การเดินทางของคนตาย
อ่า พระเอกคนนี้นี่คุ้นๆพูดเรื่องอย่างนี้เนาะ
อ่ะ
เหมือนเล่นเรื่อง Along the God ป่ะ
อืม
อ่า
โค้ชกิฟต์ความจำดีมาก
เออ
เรื่องนี้เรายังไม่ได้ดู
โอ้ยเราชอบมากโดยเฉพาะภาคสอง
อ๋อ
อ่าอันนี้ชวนไปดูเลย
เออได้เดี๋ยวกลับไปดูก่อนว่าเอ๊ะมันต่อเนื่องกันหรือเปล่า
อืม เอ้ย
แต่เขาไม่ได้เล่าว่าต่อเนื่องแต่ว่ามันจะมีความเรื่อง
อืม
A Light Bulb เนี่ยจะบอกว่ามันมีความสัญญะอยู่ในเรื่องเยอะมากซึ่ง ออนจะไม่ spoil นะคะจะให้ทุกท่านไปดูแค่จะพูด ในมุมของเราที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราประทับใจเนาะแล้วก็พอปขึ้นมาในความคิดของเราที่เราอยากจะมาแชร์ในวันนี้
อ่าโอเค งั้นเราส่วนที่พับขึ้นมาในใจเราเลย
เรื่องราวคร่าวๆก่อนเนาะว่ามันเป็นการเดินทางของความตาย และความเป็น มันคือช่วงโคม่าของคนคนหนึ่ง
อืม
ที่เราจะต้องถ้าใครในเรื่องนี้เขาจะโชว์ว่าถ้าวันหนึ่งที่จะมีคนประสบ อุบัติเหตุหรือว่าประสบความเจ็บป่วยที่จะต้องไปถึงจุดที่เป็นโคม่าก็คือคุณเนี่ยจะไม่ได้รับรู้อยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ใน
โลกปัจจุบัน
โลกปัจจุบันแล้วแต่คุณกำลังเดินทางไปสู่โลกแห่งความตายแต่มันจะอยู่ในช่วงรอยต่อเท่านั้นเองว่าความเป็นความตาย คุณจะเลือกไปทางไหน
อืมเลือกได้ด้วยเหรอ
มันอยู่ที่ความตั้งใจที่จะอยู่หรือจะไป
อ่า
อันนี้มันเป็น essence ของเรื่องค่ะว่า
อ่า
เรื่องเนี้ยเขาอยากจะโชว์อันนี้ความคิดของออนนะก็คือไอ้ร้าน light bulb เนี่ยไอ้ร้าน light shop อันเนี้ยที่จูจีฮุนเขานั่งเฝ้าอยู่เนี่ย มันคือที่พัก ให้มา ทุกคนที่จะเดินทางจากความเป็นไปความตายเนี่ย
อืม
ทุกคนจะเดินทางมาที่ร้านแห่งนี้
อืม
แล้วเข้าไป และจะมีการพูดคุยกับ คนที่เฝ้าร้านนี้ มันคือการอยู่ในระหว่างช่วงความเป็นความตายว่าคุณเนี่ยอยากจะ อยู่ในชีวิตที่มีความเป็นอยู่อีกไหมหรือคุณจะไปสู่ความตายได้อย่างไร
อ่าเข้าใจเข้าใจเออหนังเกาหลีมีซีรีส์แนวแนวนี้ หลายหลายเรื่อง
หลายเรื่องใช่ไหมเอาโค้ชกิ๊ฟเคยดูเรื่องอะไรประมาณนี้หรือเปล่า
นะ จำชื่อเรื่องไม่ได้แต่ว่าประมาณเนี้ยเนี่ยมีแบบอารมณ์ประมาณว่าเป็นคนแบบนำพาดวงวิญญาณเป็นที่พักดวงวิญญาณ
โอ้
บางอย่างเหมือนเป็นพัก ยังไม่ได้ตายนะแต่ว่าอยู่ในโคม่า ไม่ได้มีเขาเรียกไม่ได้อยู่ในสภาวะที่จำอดีตลอยลอยอยู่อะไรอย่างเงี้ยลอยอยู่
มันเหมือนเป็นความเชื่อของคนเกาหลีใต้ด้วยนะเพราะว่าในเรื่องนี้มันใส่ความเชื่อของความตาย
อืมอืม
ของคนเกาหลีใต้ที่เชื่อว่า ศพอ่ะจะต้องถูกเก็บไป3 วันก่อนที่จะเอาไปทำ
อ่า
ฌาปนกิจเนาะเขาก็จะเล่า
อ๋อมันก็เลย ไปย้อนไปกับ culture ของเขา
essence ของเรื่องมีแค่นี้คือมันคือการเดินทางของความเป็นไปสู่ความตายแต่คือจูจีฮุนเนี่ยแหละว่าเอ้ยเพราะอะไรเขาถึงมาอยู่ที่นี่แล้วก่อนที่มันจะจบเรื่องเนี่ยมันก็จะ
อืม
ผูกไปให้เห็นว่าเฮ้ยในที่สุดแล้วเขาก็เจอกับคนนั้นอะไรเงี้ยสไตล์ดราม่าเกาหลีเนาะเขาก็จะผูกตั้งแต่ต้นเรื่องถึงจบเรื่อง เรื่องที่ออนประทับใจที่สุดอะที่ออนอยากจะมาเล่าก็คือว่ามันจะมีประโยคนึงเนาะ ที่ทุกคนที่เข้ามาในเนี้ย คนที่มา ในร้านนี้ค่ะถ้าเขาจะบอกว่าให้เลือกหา คนที่เฝ้าเนี่ยเขาจะบอกว่าให้เลือกหา หลอดไฟของคุณ
อืม
หลอดไฟดวงเนี้ยมันแสดงถึงเจตจำนงที่คุณอยากจะอยู่ต่อ ถ้าคุณเลือกหลอดไฟดวงที่มันสว่างอยู่เนี่ยแสดงว่าคุณได้ไป
ไม่ได้ อ่ะ
แต่ว่าเขาก็จะสิ่งที่เรามาเห็นว่าเอ้ยไอ้คำว่าเลือกที่จะอยู่ด้วยความตั้งใจของตัวเอง
อืมอืม
มันคือ โชว์ให้เราเห็นว่าคนที่อยู่ในโคม่าแล้วพยายามสู้กับตัวเองอะโค้ชกิ๊ฟว่าเฮ้ยฉันจะอยู่ต่อในโลกนี้แล้วอะ คือเราเคยเห็นข่าวนะคนที่แบบว่าเป็นเจ้าชายนิทราเจ้าหญิง
อืมอืมแล้วก็ฟื้นกลับมา
อาจจะอยาก กลับมาก็ได้หรือเขาไม่รู้ว่าเขาไม่อยากกลับมาหรือเปล่าแต่มันเป็นระยะเวลาการเดินทาง
อืม
ซึ่งคนที่เจ็บปวดคือคนที่นั่งมองอยู่ถูกไหม
อืมใช่
ถ้าเราไม่มีวันรู้เลยว่าคนตรงหน้าเราเนี่ย
นะ ก็ตัดสินใจ
แล้วจะฟื้นมาเมื่อไหร่จะมาไหมมาแต่เรื่องเนี้ยมันมาเล่าในมุมของคนที่กำลังจะไปหรือจะอยู่นี่แหละว่าเฮ้ยฉันจะตัดสินใจยังไงวะ
อืม อืมอืม
ฉันจะเลือกทางไหนดีอะถ้าฉันอยู่ต่อ ฉันต้องเจอกับ สิ่งที่ฉันรักหรือคนไหนที่มีความสุขก็อยากจะอยู่ต่อ
อ่าถูก
แต่คนไหนที่ไม่อยู่แล้วก็อยากจะทิ้งทุกอย่าง
คือฉันอยากจะละทิ้งชีวิตนี้ไปแล้วไปโลกหน้าดีกว่าเออเออ
ทิ้ง อย่างเงี้ยบอกว่าไม่เอาแล้วตรงนี้ฉันไม่อยากอยู่แล้วอะไรเงี้ยเลยมันโชว์ให้เราเห็นถึงความว่าการที่เราอยากจะอยู่หรือเราอยากจะไปเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเราไง
อืมอืม
มันขึ้นอยู่กับว่าความตั้งใจของเราที่เราอยากจะใช้ชีวิตเนี้ยอยู่ไปเพื่ออะไร ซึ่งอันเนี้ยมันเคยเราเหมือนออนจำได้ว่าออนเคยคุยใน ป๊อปคอร์นแล้วแหละว่ามีเรื่องนึงที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย บางทีคนเรามีเป้าหมายอะไรก็ได้อะที่มันไม่จำเป็นต้องแบบ positive ก็ได้อะอยู่ด้วยความ negative แต่ว่า อยู่ไปต่ออะมีชีวิตต่อเพื่อที่เราจะค้นหาอะไรบางอย่างอะนึกออกไหมเป็นความแค้นเป็นความ
อืม
สุข
อ่า
เป็นอยู่เพื่อคนอื่นหรืออะไรก็ตามที่มันจะทำให้คุณแบบเฮ้ยอยู่ต่อไปได้ในโลกเนี้ยอีกสักหนึ่งวันอะมันก็อาจจะทำให้คุณเปลี่ยนความคิดก็ได้ไง
เออ อืม อืม
มันไม่มีใครรู้ว่าถ้าเรามีชีวิตอยู่ต่อ เราจะทำยังไงกับชีวิตเราต่อไปอันเนี้ยเรารู้สึกว่า
อืม
เราประทับใจ ทิปส์อันเนี้ยแล้วก็เรื่องนี้ที่เราได้จากเรื่องนี้ที่เราอยากมาแชร์เนาะ
อืมโอเคเรื่องดูน่าสนใจมากแต่ว่าจริงๆคือในวัฒนธรรมเกาหลีเป็นแบบนี้จริงๆมันจะมีเรื่องของการส่งต่อวิญญาณการเดินทางผ่านตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
อืมอืม
การผูกผ้าไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คนที่อยู่ในโคม่าคือคนที่ยังไม่ตายแต่ว่าเป็นคนที่เหมือนกำลังเดินทางแล้วก็บางทีเขาก็ไม่รู้ว่าตัวเขาอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม ใช่
อย่างเงี้ยเราแล้วในซีรีส์เกาหลีหลายๆเรื่องก็มีแบบนี้หรืออย่างเรื่องในเรื่อง
อืม
Along the God เนี่ยก็คือเป็นการที่พอตายแล้วเหมือน ตัวเองทำอะไรไว้อย่างเงี้ยก็ต้องผ่านด่านเพื่อจะถูกตัดสิน
อ่า
ทีนึงอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้ก็เป็นแล้วก็มันก็จะถูกย้อนกลับมาอันนี้ก็สนุกดีเนาะเออแล้วเราได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้บ้างอะคะ
ก็การที่ออนรู้สึกว่าเอออันเนี้ยแหละการที่เราเลือกตั้งใจที่จะอยู่หรือจะไปอะมันเป็นความตั้งใจของเราเองอะมันคือการที่เราจะได้เห็นว่าเฮ้ยวันคนคนหนึ่งอะเราจะตัดสินใจกับอะไรบางอย่างอะมันขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง แล้วมันเป็นความตั้งใจของเราจริงๆไหมหรือเราตัดสินใจ on base ของความตั้งใจคนอื่น
อืม หรือคนอื่นตัดสินใจ
ตัดสินใจให้เราอย่างนี้เหรอ
เออ
เออก็เหมือนแบบประมาณว่าเฮ้ยการตัดสินใจเนี้ยถ้าเราอยากจะทำมันจริงๆอ่ะมันต้องมาจากความตั้งใจของเราเอง
อืม
นึกออกปะแล้วมันจะทำให้เราอ่ะเลือกในทางนั้นไปแล้วอ่ะเราก็ต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เราตัดสินใจไปแล้ว
อืม
อืม
ก็ คือมันจะมีแบบสมมติว่าเราเป็นคนไข้เนาะสมมติเราเป็นคนที่กำลังจะตาย
อืม
แล้วเราถูกปั๊มหัวใจขึ้นมาโดยที่เราไม่ได้อยาก ตื่น
อืม
อย่างเงี้ยอันเนี้ยคือ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะเลือก
ใช่โค้ชกิ๊ฟ ไม่แน่ใจว่าเคยโค้ชกิ๊ฟเคยผ่านสถานการณ์ที่อยู่จะต้องเป็นคนเลือก ให้ชีวิตกับไม่ให้ชีวิตใครบางคนไหม
โอ้ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะ
เออ สำหรับเราอะเราเคยผ่านตรงนั้นว่าหมออะเคยถามเราว่าเอ้ยถ้าแม่เราอะ จะต้องถูกปั๊มอะเออมันจะมีความรู้สึกแบบออนพูดได้เลยนะคำถามเนี้ยอยู่ไปถามตอนที่อยู่ไม่ได้ประสบจริงอะอยู่ไม่มีอยู่สามารถ
ตอบได้
ไม่สามารถตอบได้
อ่าเข้าใจ
แต่เราอะผ่านจุดนั้นมาแล้วเราบอกเลยว่ามันยากมากเพราะมันไม่ใช่ชีวิตของเรา
ถูกโอ้อันนี้ดี
ออนอะมา
มันเหมือนเราตัดสินเป็นตัดสินตายทั้งที่เราไม่รู้ว่าตัวเจ้าตัวเขาอยากแบบไหนเออ
ถูกไหม
เออ
คืออันนี้คือเราพูดทุกครั้งเลยว่า เออเรามันยากมากที่เราจะไปตัดสินใจให้คนอื่น ในการที่เขาจะใช้ชีวิตต่ออยู่ต่อไหม
อืม
มันยากมากแล้วแบบคนที่เจ็บปวดคือคนที่ยังมีชีวิตอยู่ไม่ใช่คนตาย
อ่าเข้าใจ
คือเราเลยแบบใครที่เคยผ่านสถานการณ์แบบเนี้ยออนคิดว่าเข้าใจจุดนี้
ก็จริงก็จริงอันนี้ก็จริงเพราะว่าพอบางทีเราอาสมมตินะเราเป็นคนที่เกิดป่วยขึ้นมาแล้วถูกปั๊มขึ้นมาแต่ว่าสภาพมันไม่เหมือนเดิมอะ
อืม
ความรู้สึกเราก็ไม่อยากกลับมาแต่ว่ามันถูกปั๊มบางทีพอเราเห็นคนที่เขาเป็นแบบนี้เราก็จะสั่งคนข้างตัวว่า
อืม
เฮ้ยไม่ต้องปั๊มเอาอะไรกูกลับมานะไม่ต้องเอาฉันกลับมานะ
ทุกคนเป็นเหมือนกัน
ปล่อยฉันไปเถอะแล้วก็ไม่ต้องรู้สึกผิดคือต้องพูดเลยว่าต้องไม่รู้สึกผิดมันคือการตัดสินใจของเรานะก่อนที่เราเลือกได้แล้วเราเลือกแบบนั้นอย่างนี้ดีกว่าอืม
แต่พอที่เราเซ็นยินยอมไปแล้วเนาะ คือณจุดนั้นนะมนุษย์ทุกคนอะมันจะมีความนี่แหละคือความเป็น รู้สึกรู้สาในความตายของคนอื่นโลกสิ่งที่มีชีวิตในโลกนี้จะไม่มียกเว้นมนุษย์ถูกไหม
อืม
มันคือสัญชาตญาณนะอยากให้คนอื่นอยู่ต่อแต่พอถึงในจุดที่เราต้องช่วยชีวิตแล้วอะ คือมันไม่มีอะไรที่จะมาตัดสินใจได้นอกจากตัวคนนั้นอยากอยู่ต่อหรืออยากจะไป
ซึ่งเขาก็ตอบเราไม่ได้นะตอนนั้น
ไม่ได้เลยมันออนเลยบอกว่าเรื่องเนี้ยมันทำให้เราเห็นเลยว่าในอีกมุมหนึ่งของการโชว์มันอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้นะว่าคนที่เขาไม่รู้สึกตัวแต่เขาอะรับรู้ได้ถึง instinct ของตัวเองว่าเขาอยากอยู่ต่อเขาก็ต้องอยู่ต่อเขาต้องสู้เขาต้อง fight ให้ตัวเองกลับมาในจุดที่ตัวเองจะไปต่อได้
อืม
แต่สำหรับคนที่ไม่อยากอยู่ไม่ใช่ว่าเขายอมแพ้แต่เขาอาจจะมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้เขาไม่อยากไปต่อไม่อยากให้คนอื่นเดือดร้อนไม่อยากให้ครอบครัวต้องมาดูแลเขาเสียค่าใช้จ่ายเลยอย่างเงี้ยเขาเลยอาจจะตัดสินใจอีกแบบนึงก็ได้ถูก
ฉันไปดีกว่า อืม
อันนี้มันก็เลยให้คอยให้เห็นว่าสองอันเนี้ยมันก็คือ เป็นการตัดสินใจของคนคนนั้นเองอะไรอย่างเงี้ย
เออหนังเกาหลีเขาก็ทำดีนะพยายามจะจำลองเขาเรียกอะไรข้างในของคนหรือว่าสิ่งคิด่ว่ามันมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆมันก็อะไรกับเวลาที่เราเข้าคลาสเตรียมตัวตายอ่ะ
ใช อืม
ของทางพุทธศาสนาเนอะมันก็จะมีอะไรแบบนี้แหละว่าเป็นแบบเหมือนสมุดเบาใจ ที่แบบเขียนเอาไว้นะว่าฉันต้องการให้เธอทำอะไรแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่เป็นเหมือนแบบมันเหมือนเป็นการมีสติกับ การใช้ชีวิต
อืม
มากกว่ารู้สึกแบบนั้น
อืม
อืม
เพราะว่าบางในเรื่องเนี้ยบางคนน่ะก็ยังไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองอ่ะกำลังจะไปแล้วกำลังอยู่ในโคม่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาก็สะท้อนให้เห็นมันก็เหมือนแบบ
อืม
ในความเชื่อของทางพุทธเนาะก็อาจจะมีความแบบเรียกวิญญาณกลับมา
อ่า
ส่งวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องนี้ทางความเชื่อของคนเกาหลีเขาก็จะมีโชว์ว่า คุณสัปเหร่อก็จะเก็บ ศพไว้แล้วแต่งตัวให้ศพแล้วเขามีความ respect ในการทำงานของเขา ในการโชว์ culture ของเขาว่าเขาเก็บศพไป3วันอะเพราะอะไรมันจะมีการสอดใส่วัฒนธรรมความเชื่อเกี่ยวกับคนตายและความตายอยู่ตลอดอะไรเงี้ยโค้ชกิ๊ฟมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า
อืม
อันเนี้ยมันเห็น ในมุมมองของคนอื่นบ้างนอกจากเราที่เราเป็นคนเป็นเนาะที่มองดูคนที่เขาไม่ได้รู้สึกตัวอะไรเงี้ยซึ่งมันอาจจะเป็นแค่จินตนาการก็ได้แต่ว่ามันก็ออนคิดว่ามันสร้างความเข้าใจได้มากขึ้นในความตัดสินใจของใครบางคน
อืม อ่า โอเคแล้ว อะไรที่เราได้จากเรื่องนี้แล้วเราอยากส่งต่อให้คนอื่นล่ะคะ
คืออันเนี้ยอันนี้เป็นหัวข้อแรกนะที่ออนบอกว่าเราเลือกด้วยความตั้งใจของเราเองแต่อันที่เรารู้สึกว่าอยากจะส่งต่อก็คือว่า ในขณะที่ คน เฝ้า ร้านไอ้
แล้วก็
หลอดไฟเนี่ยนะเขาก็ เห็นคนเป็นคนตายผ่านมาเยอะจะเป็นคนที่เดินทางก็บอกว่าแล้วฉันจะอยู่ได้เหรอถ้าฉันไปแล้วคนนี้จะอยู่ได้ไหมคนนั้นจะอยู่ได้ไหม
อ่ะเป็นห่วงคนอื่น
ห่วงคนอื่นแต่ไม่เป็นห่วงตัวเองแล้วเราก็รู้สึกว่าแล้วจูจีฮุนก็ตอบว่าอยู่ได้สิอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้
ตัวเอง
แต่ว่าภายในวงเล็บข้างหลังคือแต่จะอยู่ยังไง
อีกเรื่องนึง
เออมันก็เลยโชว์ให้เราเห็นว่าเฮ้ยไม่ว่าอยู่จะอยู่ภพนี้ภพหน้าหรือนรกภพหรือสวรรค์อะไรเงี้ยทุกคนอยู่ได้ มันก็เลยสะท้อนให้เราอะเห็นว่าในปัจจุบันอะ ชีวิตเรามันไม่แน่นอน เราจะมีกราฟชีวิตขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอยู่บางสถานการณ์เราก็ชอบบางสถานการณ์เราก็ไม่ชอบบางสถานการณ์เราก็ตัดสินใจที่จะอยู่เองเราก็ทุกข์เองสุขเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะออนก็เลยรู้สึกว่า ถ้าจะต้องส่งต่อความคิดอะไรบางอย่างออนว่าถ้าคิดซะว่าอยู่ที่ไหนเราก็อยู่ได้อะ จบ full stop แค่นั้นพอไม่ต้องไปคิดว่า บางทีคนเรามันก็สุขมันก็ทุกข์เนาะ
มันมีปนกัน
อย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าสิ่งนี้มันก็เฮ้ยมันเป็นความเป็นประโยคง่ายๆที่เรารู้สึกว่าถ้าคิดแค่เนี้ยมันก็อยู่ต่อได้อย่างแบบ วันๆก็อยู่ไปแบบทื่อๆบ้าง บางวันก็อยู่สุขมากเบอร์สุข
บางวันก็ บางวันก็ energy มาแรงทำนู่นทำนี่ไปตลอดบ้าง
ใช่ๆเราก็เลยรู้สึกว่าประโยคนี้มันทำให้เรา back to the ground ได้ว่าแบบ ก็อยู่ไปอ่ะมันก็ไม่จำเป็นต้องสุขทุกวันปะ
บางทีความสุข คนเรามันจะดีเขาเรียกอะไรอะเหมือน defect น้อยอะ
อืม
แต่พอความทุกข์มันรู้สึกยาวจังวะจริงอะถ้าลองคิดดีๆเลยนะ มันอาจจะเท่าๆกันก็ได้แต่ว่าความสุขพอมันมามันรู้สึกสุขไง
จริงจริง ใช่
มันก็เลยแป๊บ
มันอยากได้ต่อมันอยากอยู่ต่อ
เดียว ใช้คำนี้ดี
เอ
มันอยากให้มันอยู่ต่อแต่ความทุกข์คืออยากไล่ให้มันไป
อใช่ ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยเนาะเรารู้สึกเลยว่าแบบจริงๆแล้วมันแบบบางคนจะบอกว่าชีวิตฉันทุกข์จังเลยแต่จริงๆอ่ะคุณมีความสุขอยู่ทุกวันแหละ
ใช่
แต่ว่าคุณแค่ไม่เอาความสุข mindset เนาะไม่เอาความสุขมาประทับใจหรือว่ามาเก็บไว้เลยแต่คุณเล่นเก็บเอาแต่ความทุกข์มาไว้
อืม
ในตัวเองเนาะเพราะฉะนั้นพอเขาพูดว่าอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ก็ถูกจริงอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้อยู่ที่ใจอ่ะ
อืม
ว่าเราจะอยู่ตรงไหน
ใช่ ใช่มันเหมือนถ้าเราอยู่กับปัจจุบันน่ะ ไอความสุขอะเราก็ appreciate ไปเนาะ พอความทุกข์มาก็ appreciate ไป
คนเราอะชอบทุกตอนไหนป่ะอยู่กับอดีตและอยู่กับอนาคต
เออ
อยู่กับอดีตคือความผิดพลาดบางอย่างนะอยู่กับอนาคตคาดหวัง
อืม คาดว่าเพราะว่ายังไม่ถึงไง
ยังไม่ถึงอ่ะปัจจุบันไม่อยู่
อืม ไม่อยู่ปัจจุบันเรื่องนี้แหละที่อ่อนรู้สึกว่าเฮ้ยบางทีเรา คำที่เราลืมไปในชีวิตอะมันก็คือ sentence บาง sentence ที่มันแสนจะธรรมดาแต่ว่าบางทีเราลืมกลับมามองว่าอันนี้แหละที่มันจะทำให้เราอยู่อย่างแบบนิ่งๆไม่ทุกข์ไม่สุขบ้างมันคือ neutral ของชีวิตของจังหวะ
เหมือนเรารู้แล้วว่าชอบประโยคว่าอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้เนาะแล้วถ้าในมุมของโค้ชอะค่ะเราคิดว่าพอเราดูเรื่องนี้เราได้อะไรจากมันมาบ้าง
คือ maintain present เนาะ competency ของโค้ชที่เราใช้กันในปัจจุบัน number 5
แต่ว่า
เราจะต้อง รับฟังแล้วก็สะท้อนในสิ่งที่เราได้ยินอะให้โค้ชชีเขาได้ยินในปัจจุบันที่สุดแล้วเราเดินทางไปกับเขาเดินทางในปัจจุบันมันก็เลยทำให้เรายิ่ง เข้าใจเลยว่าเอ้ยการอยู่กับปัจจุบันเนี่ยมันทำให้เราเข้าใจกับขณะนั้นที่เกิดขึ้นสามารถสะท้อนสิ่งที่แบบมันเป็นไปของความเป็นอยู่ของคนคนนั้นและชั่วขณะนั้นให้เขาได้รับรู้เนี่ย มันเป็นความปัจจุบัน
อืม
ที่โค้ชจะต้องคลองตัวไว้เพื่อคนข้างหน้าของเราจริงๆ
อืมพอพูดอย่างนี้เมื่อกี้ตอนที่เราสะท้อนประโยคว่าคนเราชอบอยู่กับอดีตก็คือคิดอดีตเนาะแล้วก็อยู่กับความคาดหวังในอนาคตแล้วก็ไม่อยู่กับปัจจุบันแล้วพอโค้ชเอกออนพูดว่าไอ้ competency ที่5ของเราเนี่ยคือเรื่องของการอยู่กับปัจจุบันมันเลยทำให้เราอยู่แบบไม่ตัดสิน เหมือนอยู่แค่นั้นใช่มันคือสภาวะถ้าเราคิดแทนเขาไปข้างหน้าเท่ากับเราอยู่กับอนาคตหรือถ้าเราไปแบบโอ๊ยทำไมเกิดเรื่องแบบนี้มาเราอยู่กับเรื่องอดีตของเขาแต่ถ้าเราอยู่กับปัจจุบันคือก็ฟังเขาแค่พูดอะแล้วฟังเขาแค่เล่าอันนี้ดีอันนี้ดีเราชอบ
แค่นั้น ใช่เพราะว่าโค้ชอะก็คืออำนวยกระบวนการเนาะได้อยู่ตรงนั้นกับโค้ชชี
เออ
มันก็เลยทำให้ความเป็นโค้ชของเราอะยังไม่มี judgment เนาะแล้วก็มี trust and safety โค้ชชีด้วย
ใช่แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือพอเราไม่ได้คิดเผื่อเขาไปข้างหน้าหรือว่าไม่ได้ไปคิดถึงอดีตของเขาอะบางทีเราก็คือแค่อยู่กับปัจจุบันเราก็ไม่ได้จะต้องจำเรื่องราวเขาทั้งหมดแต่เราแค่พาเขาเดินให้เขาบรรลุเป้าหมายเขานั่นคือหน้าที่ของโค้ชที่ทำเนอะ
อืมใช่ค่ะ
อืมโอเคโอ้เรื่องนี้มันแบบลึกซึ้ง
เลิกเสริงเป็นเปลี่ยนมุมมองของความตายบางทีคนเราก็ต้องเตรียมตัว ที่เราจะเดินทางไกลเนาะ
ถูกถูกถูกเราถึงบอกว่าจริงๆทางพุทธอะมีทำเรื่องนี้แต่ว่าคนไทยอ่ะจะติดว่าเราจะไม่พูดกันถึงเรื่องความตายมันเป็นเรื่องไม่ดีแล้วแต่จริงๆแล้วมันคือการเตรียมตัวเรานี่แหละให้อย่างน้อยเวลาคนที่เขาอยู่อ่ะเขาจะเรียกว่าไม่เป็นภาระคนที่เขาอยู่ดีกว่าเพราะถ้าเราไม่พูดอะไรไว้เลยอ่ะอย่างเงี้ยถึงเวลาเราต้องตัดสินใจแทนอ่ะ
อืม
มันไม่ได้มีคำพูดของเขาไว้อ่ะมันก็เลยจะเป็นความลำบากใจของคนที่ต้องตัดสินใจเนาะแล้วบางทีกลายเป็นความรู้สึกผิดของคนที่ตัดสินใจด้วยซ้ำแต่ว่าถ้าเราถูกทำทุกอย่างไว้เรียบร้อยหมดแล้วเงี้ยเขียนเอาไว้หมดว่าเราต้องการให้ตัวเราเป็นแบบไหนมันคือการตัดสินใจของคนตัวเราแล้วเนอะณวันที่เราไม่รู้สึกตัวหรือไม่รู้เรื่องมันจะไม่เป็นภาระของคนที่เขาตัดสินใจอ่ะอันนี้ดีมาก
ต้องก็คือเตรียมพร้อมทั้งคนเป็นและคนที่จะเดินทางเราก็จะได้แบบมีความสุขและไม่ติดอะไรกันแล้วอะไปกันอย่างแบบว่า
อืม
คุณก็ไปโลกหน้าดิฉันก็อยู่โลกนี้ต่อไปนะเหลือไว้แค่ความทรงจำ
เนี่ยเราเคยอยากจะเข้าไอ้คอร์สเตรียมตัวตายก็คิดอยู่แต่พอเข้าใจ moment แบบนี้เรารู้เลยว่าแบบอะไรที่ทำให้เราต้องเขียนสมุดเบาใจเอาไว้เขียนอะไรไว้เงี้ยมันก็เป็น moment ที่ดีแล้วเรารู้สึกว่ามันคือการเตรียมตัวที่ชัดเจนมากๆมีอะไรอยากบอกคุณผู้ชมไหมจากการดูหนังเรื่องนี้อีก
ก็ ไม่น่ามีแล้ว อันนี้เป็นสองอันที่รู้สึกว่าอยากได้แล้วก็ที่ได้จากเรื่องนี้แล้วก็อยากจะส่งต่อให้ทุกคน
อืมโอเค โหเป็นเรื่องที่ดีมากนะคะเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าพอฟังแล้วมันได้ตกผลึกเนาะแล้วมันทำให้ นะ presence คือเราอยู่กับ presence แบบไหนแล้วตอนนี้เรากำลังทำเหมือนเขาเรียกตัวเองอะเป็นยังไงเนาะอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้จริงแหละ แล้วอยู่ยังไงอยู่ยังไงก่อนเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่ถามเนาะวันนี้ก็ได้ความรู้เขาเรียกได้สาระมากมายเนาะอยู่ๆก็ เรื่องราวของวัฒนธรรมของเกาหลีเนาะซึ่งมันก็สอดคล้องกันแหละกับสิ่งที่ เราเจอกันในสภาพสังคมปัจจุบันหรือว่าในพุทธศาสนาเนาะแล้วมันก็ทำให้เราเห็นว่าแบบการเตรียมตัวเป็นแบบไหนแล้วก็อยู่ที่ไหนเราก็อยู่ได้คืออยู่กับปัจจุบันนั่นแหละมันถึงจะอยู่ได้เนาะเพราะฉะนั้นคนเอาโทษทีคนที่เขาใกล้ตายเนาะเขาก็ต้องอยู่กับปัจจุบันแล้วก็อยู่ที่การตัดสินใจของเขาเนาะ
อืม
โอเคได้ค่ะวันนี้ก็น่าจะได้กินป๊อปคอร์นแล้วก็ดูซีรีส์กับเราเนาะแล้วก็ได้เรียนรู้ไปใน The
Popcorn Lesson
ค่ะเรื่องเล่าเขาป๊อปคอร์นนะคะแล้วเราก็มาพบกันใหม่นะคะในครั้งหน้าเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะสรรหาเอาเรื่องราวดีๆนะคะมาเล่าให้ฟังเนาะสำหรับใครที่ฟังแล้วชื่นชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะถ้าจะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ก็ดีนะคะเราจะได้เวลาที่มีอะไรที่เราเขาเรียกอะไรอะโพสต์ขึ้นไปใหม่ๆเนาะจะได้เห็นเป็นภาคแรกๆแล้วก็จะได้ดูก่อนเนาะไม่เอาไปกับคนอื่นนะคะก็เอาไว้ครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะสรรหาซีรีส์แล้วก็หนังดีๆนะคะมาเล่าให้ฟังอยู่เรื่อยๆนะคะพร้อมกับการเรียนรู้ในมุมมองของตัวเราในฐานะที่เป็นโค้ชเพื่อจะตกผลึกแล้วก็มุมมองที่คิดว่าเราจะใช้ช่วยสำหรับเขาเรียกช่วย ให้เปิดโลกเนาะในมุมของการโค้ชมากขึ้นนะคะได้ค่ะวันนี้เราต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ใน EP หน้าจ้า
สวัสดีค่ะ